สองไร่เต็มนะครับ อยู่ที่ตำบลโคกตูม อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี มีวิวเขาล้อมรอบเลยนะ ที่ตรงนี้ไม่ใช่เป็นที่ดินเปล่า เป็นปลูกป่าสัก แล้วก็ไม้ดอกไว้หลายชนิดเลยนะครับ ด้านหลัง แต่หลักๆเลยคือป่าสัก ติดถนนสาธารณะ แต่ว่ายังไม่เป็นคอนกรีตนะ ยังไม่เป็นลาดยางนะ นี่ ถนนลาดยางอยู่ตรงนี้ นี่ ซุ้มประตูวัด ข้อเสียอย่างที่เห็นเลยครับ บางคนไม่ชอบเนาะ ว่ามันจะต้องวิ่งผ่านซุ้มวัดอยู่ใกล้วัดเนี้ย มันแค่ผ่านซุ้มประตูวัด แต่วัดอยู่นู่น เลยออกไปอีกประมาณหกร้อยเมตร อะธงเนี่ย งานกฐินเขายังไม่ได้เก็บ เพิ่งจะ เอ้ย ไม่ใช่กฐิน <laughs> เข้าพรรษาเขายังไม่ได้เก็บธงนะครับ หน้ากว้างติดถนนเส้นเนี้ยประมาณยี่สิบเมตร จากหลักตรงนี้เลยนะ ยิงไปเนี่ย ปื๊ด ยิงไปเลย เขาจะเว้นตรงนี้ไว้ว่า เหตุผลที่ไม่ปลูกชิดกำแพงชิดขอบเขตเนี่ย เขากลัวกิ่งไม้มันจะล้ำไปในเขตพื้นที่ข้างเคียงนะครับ สักนี่ประมาณสามปี เขาปลูกมาได้สามปีละ ไทยนี่รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขาดนะครับ นี่นะ สองไร่เต็มเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า อยู่ห่างจากเทศบาลโคกตูมสองกิโล อยู่ห่างจากตัวเมืองลพบุรีประมาณสิบสองกิโล ตัวอำเภอตัวเมืองเลยนะ ตัวจังหวัดเลยนะ อ่า เนี่ย ผมว่าบรรยากาศดี อันนี้จะเป็นคูณ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ กัลปพฤกษ์เนี่ย ดอกมันสีขาว เขาซื้อไม้ล้อมมาลงนะ เนี่ย เห็นไหม เห็นดอกมันไหม อ่า หลักๆเลยคือเป็นต้นสัก ต้นทองกวาว เยอะนะครับ นี่ขอบเขตถึงนี่ เดี๋ยวให้ดูขอบเขตก่อน ผมว่าถ้ามองภาพมุมสูงอะมันจะสวย ชุมชนเต็มเลยนะ ห่างจากวงเวียนโคกตูมเนี่ย จับพิกัดเป็นวัดตี ชื่อวัดสายตีนะครับ นี่เลยวัดสายตีเนี่ย ตรงไปอีกหน่อยอีกสักห้า
คุณจะฉีดยาป่าสักนี่เหรอครับ จะฉีดยาป่าสักนี่เหรอ
อ๋อเปล่าครับผมมารีวิวครับผม
อ๋อรีวิว
ครับ รีวิวป่าสักครับ
ไม่ค่อยฉีดยาผมรอดยาเนี่ย
เอ่อ เมื่อกี้ก็จะมีพระเข้ามาถามนะครับ เพราะว่ามันมีวัยรุ่นแถวนี้แหละ เขามาจอดรถตรงนู้นน่ะ เราไปตกปลาในบ่อวัดนะครับ บ่อวัดนี่จะอยู่ติดถนนนี่แหละ ไม่ได้รกอะไรหรอก แต่แอบมาตกกันไง เขาเห็นคนแปลกหน้ามา เขาก็จะเดินขี่รถมาถามกันมัคทายกวัดนะฮะ อ้าว เข้าเรื่องของเราดีกว่า จากนี้ไป ยิงตรงไปประมาณหกสิบเมตร หน้ากว้างผมว่าสี่สิบเมตร ไม่ใช่ยี่สิบละ พอมายืนตรงนี้มันดูไกลมากเลย ตรงธงชาตินู่นนะ เลยธงชาติไปอีกนะ เนี่ย มันจะมีหลักหมุดที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะ เห็นไหม ผมว่าแปลงนี้มันมันกระทัดรัดยกแปลงเลยนะ แปดแสนเก้า ตกไร่ละสี่แสน นิดๆนะครับแถวนี้ถ้าวิวภูเขาถ้าติดถนนลาดยางเลยนะยิ่งติดถนนสี่เลนสองล้านอัพนะครับ ติดถนนลาดยางเนี่ยอย่างน้อยมี เหยียบล้านเฉียดเฉียดล้าน อันนี้ไม่ได้โม้นะ เรื่องจริงนะครับ เนี่ย ผมว่าแปลงนี้ขายถูกเพราะอะไรเพราะว่าเจ้าของ ร้อน <laughs> ไม่ได้ร้อนอากาศนะ เออนะมีความจำเป็นจะต้องใช้ อ่ะดูในพื้นที่เนี่ยเขาตัดหญ้าดีๆแล้ว ไม่ต่ำกว่าถนนนะ ต่ำกว่าถนนเออต่ำกว่าถนนประมาณสักนิดเดียว เนี่ย ดูผิวเผินนี่เห็นไหม เห็นไหม เนี่ยสักเนี่ยได้อายุถ้าไม่เอาสักก็ได้นะครับ เนี่ยมันจะมีพวกไอ้นี่อะไรนะชมพูพันทิพย์ ทองกวาวแล้วก็นี่มีประดู่มีพยุงพยุง มีพยุงด้วย เห็นไหม ฮะ หรือท่านไม่ชอบท่านเอาออกตอนนี้ก็ยังทันนะครับ มันยังไม่ทันถ้ามันใหญ่กว่านี้จะเสียดายจะเอาออกยาก นะ หรือว่ามีถ้าไม่ต้องเสียภาษีที่ดินเปล่าไง เออเขาปลูกกันเสียภาษีที่ดินเปล่าไว้แต่มันก็ได้ประโยชน์แหละ ถ้าท่านไม่ซีเรียสไม่รีบไม่ได้มาสร้างที่พักอาศัยก็ซื้อแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้อย่างเงี้ย มันก็เป็นเงินฝากอีกตัวหนึ่ง นะครับ บรรยากาศดีเงียบสงบไม่ได้อยู่ติดวัดไม่ได้ผ่านเมนไม่ได้ผ่านเจดีย์คนตายไม่ได้อะไรเลยนะครับ มันแค่ผ่านซุ้มประตูวัดตรงทางเข้าเฉยๆ เราอยู่ถึงก่อนวัดด้วย อ่า เนี่ยอันนี้จะเป็นทองกวาว เห็นไหมแล้วสักปลูกห่างด้วยท่านสามารถแซมอย่างอื่นได้อีกเยอะนะครับ ซื้อทิ้งไว้ก็ได้ครับวันนี้ซื้อมาแปดแสนเก้าวันหน้าอาจจะขายได้สัก สองล้านสามล้านไร่ละล้านก็ยังดีนะ ทิ้งไว้เราไม่ได้ซีเรียสมันไม่ได้ ร้องหิวข้าวแล้วตอนนี้มันรอดแล้วมันพ้นวิกฤตไปแล้ว มันไม่ตายแล้วล่ะ ลองมาดูนะครับจับพิกัดวัดสายตีนะตำบลโคกตูมอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีแปดแสนเก้า สองไร่เต็ม ผมว่ามัน คุ้มอ่ะเนี่ย ถ้าดูวิวเขานี่ อยู่ในเขตเทศบาลนะครับเทศบาลโคกตูมนะ บรรยากาศดีเลยแหละ นู่นวัดอยู่นู่นเห็นไหม นู่น หกร้อยเมตรห่างกัน ไม่ต้องกลัวนะครับ อืม อ้าวนะครับแปลงถูกๆสวยๆมีมาไม่บ่อยนะ เขตลพบุรี วิวดี วิวธรรมชาติ ราคาถูก ยกแปลงแปดแสนเก้าต่อรองได้นิดหน่อยนะครับโฉนดคุดแดงพร้อมโอนเลย ก็ฝากไว้อีกหนึ่งแปลงนะครับ สวยถูก คุ้ม ไปแล้วนะ บ๊ายบาย